โอเคครับเข้ามาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยครับวันนี้นะครับมาเล่นเกมแบบบูบูกันนิดนึงดีกว่านะครับวันนี้อยู่ยูแท้ลิขสิทธิ์แท้ยูสใหม่นะครับรายละเอียดเพิ่มเติมอยู่ทางด้านล่างกับช่วงเวลา 01:01 นครับมาดูกันช่วงเวลานี้จะแตกหรือไม่นะครับยูแท้ลิขสิทธิ์แท้นะครับมีโอกาสมาถึง 70% แต่เพื่อนๆอย่าลืมนะครับยังมีอีก 40% เพื่อนๆต้องไปหาช่วงเวลากันเอาเองนะครับวันนี้ผมมีเวลาคือช่วง1 ตี 1 1 นาทีครับมาบอกนะครับมาดูกันวันนี้เอาเข้ามาเยอะนะครับเป็นเกมที่มีซื้อฟีเจอร์นะครับผมขอลองซื้อกันก่อนนะครับวันนี้เอาเข้ามาหมื่นนะครับขอลองซื้อไปเลยแล้วกัน 3,700 นะมาดูกันเม็ดนี้จะรอดไหมนะครับเพื่อนๆต้องบอกว่า ลุ้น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 นะครับ เอาครับ มาครับ10หมุนครับดูดิฟีเจอร์เป็นยังไงนะครับดอกแรกครับเพื่อนๆถ้าแตกก็แจกกันเหมือนเดิมนะครับถ้าไม่มานี่ก็ต้องขออภัยนะครับ ก็ของดแจกนะถ้าไม่พัดผมไม่แตกนะครับใครติดตามอยู่น่าจะรู้นะครับว่ามีมาได้บ้างนะครับมีเสียบ้างเป็นเรื่องปกตินะครับเพราะเกมมันค่อนข้าง ก็คือเกมอะนะครับมีชนะไม่ชนะเป็นเรื่องปกติครับ นะครับแต่เราต้องมีเทคนิคนะครับในการเล่นนะครับ ไม่ใช่สุ่ม4สุ่ม5นะครับโดนเขาฟันนะ คูณ16มาก่อน อะไรวะโคตรเบาอีก4หมุนสุดท้ายครับ อะไรวะอีก3หมุนสุดท้ายครับโอ้โห เจโคตรเบาเลยแต่ตอนนี้คูณอยู่ที่16ครับมาเม็ดท้ายหรือเปล่า10มา เล็กๆหน่อยโอ้ยอะไรวะน้อยป่ะ โอ้โหน้อยจัดครับเพื่อนๆเดี๋ยวขอไปต่อ ขอซื้อต่อ ขอซื้อต่อละกัน เม็ดนี้เกลือครับ เม็ดนี้เกลือครับเพื่อนๆซื้อ 3,700 นะครับรวมได้แค่ 1,300 เอาโอเคไม่เป็นไรขอซื้อหนักกว่านี้ 7,500 เลย 7,500 ไปเลยนะครับมาดูกันหน่อยดิ เอา หมดเป็นหมดครับเพื่อนๆถือว่าได้คลิปให้กับเพื่อนๆได้ดูรับชมเพื่อความสนุกสนานละกันนะครับรายละเอียดเพิ่มเติมอยู่ทางด้านล่างเด้อ จัดไปครับ10หมุน เอามาดิ โอ้โห90คูณยังไม่เกิดวายก็ยังไม่ตก เอาแล้วเสือมา ของแท้มาอีก30โอ้โห254เองเหรอวะ ขอชุดใหญ่หน่อยขอชุดใหญ่ ขอชุดใหญ่ คูณ3โอ้โห150ว่ะอะไรวะเนี่ยมาดิดอกนี้คูณ3มาดิ ไหลต่อมาดิเพื่อนๆคูณ8ครับโอเคก้อนโตมาเลยดอกนี้ได้คืนหรือเปล่ามาดูกัน 4,500 มาก่อนโอเคยังเหลืออีก4หมุนครับยังเหลืออีก4หมุน โอเคค่อยๆไหลค่อยๆเก็บค่อยๆเก็บคูณมาอีกครับเป็นคูณ11ก้อนโตมาอีกดอกนี้เท่าไหร่ 2,400 เอาแล้วไงขึ้นมา7เคแล้วครับขึ้นมา7เคเสือมา โอเคให้มันได้งานให้มันได้งานเพื่อนคูณ13ครับโอเคเท่าไหร่อีก2เคครับแน่นอนจะได้คืนแล้วครับเพื่อนๆวันนี้ตึงมือเหมือนกันนะครับโคตรเดือดนะครับวันนี้ นะครับอุ้ย scatter ตกอีกตัวเดียวอีกตัวเดียวโอ้โหไม่น่าพลาดหมุนสุดท้ายหมุนสุดท้ายของใหญ่มาแล้วของใหญ่คูณยับคูณ19เรียบร้อยครับดอกนี้เลิกครับ ดอกนี้เลิกครับ แม่งโคตรตะลึง มาเม็ดสุดท้ายครับโอ้โหโชว์หล่อไปเลยนะครับ โอ้โหเพื่อนๆไม่ได้เล่นนานนะเกมนี้นะครับแต่อยู่ในค่าย PG ช่วงนี้ต้องบอกว่าแม่งโคตรเล้าโคตรเอานะครับรายละเอียดเพิ่มเติมอยู่ทางด้านล่างโคตรสุดครับ โอ้โหเพื่อนๆสุดจัดนะครับสุดจัดจริงๆนะครับเพื่อนๆ โอ้โห เท่าไหร่วะหยุดที่เท่าไหร่ 19,000 โอ้ยโอเคเลยเพื่อนๆพอแล้วพอแล้วพอแล้วแค่นี้พอครับ โอ้โหเพื่อนๆเห็นไหมไม่แย่นะครับไม่แย่นะครับเพื่อนๆลองเปิดใจ ลองพิสูจน์กันดูนะครับกับช่วงเวลาที่ผมบอกไปเทคนิคคือสิ่งสำคัญนะเทคนิคคือสิ่งสำคัญในการเล่นนะครับรายละเอียดเพิ่มเติมอยู่ทางด้านล่างเด้อจ้า